การขยายพันธุ์วอเตอร์เครสแบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือ กิ่งพันธุ์วอเตอร์เครสที่เราเด็ดมาแล้วนะครับ เราก็รูดใบออกเลยนะครับ เพื่อลดการคายน้ำครับ เอาไว้แค่กิ่งขนาดนี้พอนะครับ เราเด็ดใบออกแล้วนะครับ ก็เอามาจิ้มได้เลยนะครับ จิ้มกับที่เราต้องการปลูกนะครับ เลือกจิ้มได้ตามต้องการเลยนะครับ จะเอาห่างเอาทีขนาดไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นผักที่ปลูกง่ายมากครับ ปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้นานครับ ขยันเด็ดก็ขยันแตกนะครับ วอเตอร์เครส ปลูกง่าย หลังจากเรา จิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็รดน้ำได้เลยนะครับ พอรดน้ำเสร็จก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มที่มีแสงแดดส่องถึงนะครับ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่า รากก็จะเริ่มงอก เราก็จะเริ่มแตกกิ่ง มาใหม่แล้วนะครับ เราก็จะมีวอเตอร์เครสรับประทานนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ การขยายพันธุ์วอเตอร์เครส ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ